วันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณกับเลขความฝันของอาจารย์คนโคราชนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นให้แยกบนแยกล่างนะคะสำหรับเลขความฝันเพิ่นก็ให้มาหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้อาจารย์โทรมานนทิยาลงคลิปอยู่ค่ะเลยบ่สามารถอัดคลิปได้
ครับผมครับผม
ตอนนี้มีโค้งสุดท้ายมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับนี่โค้งสุดท้ายครับ
ค่ะค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม โค้งสุดท้ายวันที่1เดือน7ปี66นะครับ
ค่ะ
บน
บน
7แยกอันนี้ตัวว่าหันไห้เป็นรวมเนาะวันนี้ก็แยกครับ
ค่ะ
บน ไห้7กับ9ครับ
ไทย7กับ9บ่ค่ะ
บน7กับ9 เน้น7กับ9
อ๋อ บน7กับ9เน้น 7 กับ 9เน้น7
ครับเน้น 7ครับ จับ9อาจจะเป็นหลักร้อย
ค่ะ
จับคู่73
73ค่ะ
7น้องแมนครับ37 37เห็นตัวที่สามไม่ใช่แว่นเดี๋ยวใส่แว่นกัน
37บ่ค่ะ
37ครับ37
37
97
97
07
07
57
57
59
59
39ครับมันหกคู่เต็มแล้วเพราะว่า มันสงสัยครับสงสัย
39
ก็สงสัยแต่ว่าตัวเน้นคือ37ครับตัวเน้นคือ37
เน้น37
07
07
แล้วก็57
57
ครับ เน้น3คู่ครับ3 หาง
ค่ะ มี3โตวป่ะค่ะอาจารย์
3ตัวนี้ครับนี่ครับ3ตัว รักเอาลักร้อยนะครับลักร้อย901
หลักร้อย
ครับ
9มี0มี1
ครับเน้น9ครับ
เน้น9
ครับ937
937
957
957
097
097
แล้วก็ 09เอ้ย 059
059
ครับมีอยู่6หางแต่ผมให้ไปแค่4หาง ให้แค่4หางนะครับแน่นแน่นก็คือ937
937
ครับเน้นตัวเดียวครับ2ตัวครับผม
สองตัวล่าง
ตัวล่างเน้น วิ่ง5กับ6
วิ่งหากับหก
เน้นหาครับ
เน้นเลขห้า
ครับ จับคู่ได้50
50
51
51
52
52
แล้วก็62ครับ
62
ครับ
เน้นคู่ใดค่ะอาจารย์
เน้นคู่51กับ52ครับ
51กับ52ชุดเน้น
ครับครับ
เมื่อแล้วมันบ่ค่ะ
ครับเลขฝันตัวเก้านะครับเลขฝันตัวเก้า51
ฝันนี่51มันบ่ค่ะ
ครับ
ฝัน51หางเดียว
ครับผม
เดี๋ยวนะคะจะงงจักน้อยเขียนลบหลาย แนวทางของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่1กรกฎาคม2566เป็นโค้งสุดท้ายข้างบนเลขวิ่งเลขแลนมี7กับ9เน้นที่เลข7จับคู่ให้37 97 07 57 59กับ39ตรงกันบ่คะอาจารย์
ครับ
ตัวเน้น37กับ07กับ59แม่นบ่ค่ะ
ครับครับครับ
สำหรับหลักร้อยมี9มี0มี1เน้นที่เลข9ตรงกันบ่
ครับครับ
เลข3ตัวมี937 957 097 059เน้นที่937ตรงกันบ่ค่ะ
ครับ
สำหรับเลขข้างล่างเลขวิ่งเลขแลนมี5กับ6เน้นที่เลข5จับคู่ให้50 51 52 62ตัวเน้นก็คือ52กับ51ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
แมนครับแมนครับ
สำหรับเลขความฝันนี่หางเดียวคือ51แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
อ้าวกับ
เลขความฝันนี่ขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้
ขึ้นลงหมายถึงว่า52 หรือ
50ประมาณนะครับ
52หรือ50ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะเมื่อกี้นี่เขียนสับสนจักหน้อยนะคะ นี่ลอกออกมาให้ละเอียดแยกบนแยกล่างนะคะ คนละแถวนะคะ แนวทางของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่1กรกฎาคม2566เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะข้างบนเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมี7กับ9เน้นที่เลข7นะคะ จับคู่ให้37 97 07 57 59 39นะคะ ตัวเน้นก็คือ37 07กับ59นะคะสำหรับหลักร้อยมี9มี0มี1เน้นที่9นะคะหลักร้อยนะคะ เลข3ตัว937 957 097 059นะคะ เน้นหางเดียวเลข3ตัวคือ937นะคะสำหรับข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแลนมีหากับ6เน้นที่เลขหานะคะ จับคู่ให้50 51 52 62นะคะ ตัวเน้นของเลขข้างล่างกับ51กับ52นะคะสำหรับแนวทางความฝันนะคะ ความฝันหาหนึ่งหางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางของอาจารย์คนโคราชคลิปโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ โชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะนนทิยาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ